สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทานโจ๊กเปิดหม้อนะคะ
เออ แล้วพรุ่งนี้เจอกันที่ชานชาลาเลย
นี่คือโจ๊กนะคะ โจ๊กเปิดหม้อนี่มีไข่เค็มด้วยนะคะ
เออ ที่ร้านนู้นนะ
อันนี้ทานอะไรคะเนี่ย
โอเคจ้ะไม่เอาไปให้อ่าอ่าขอบคุณ
ทานอะไรคะ
ซุปต้มยำ
ครับ
ไหนดูสิ ชิมสินะ อร่อยไหม
อืม
เฮ้ยอยากกินมากเลย
อร่อย
นี่ก็เป็นทานโจ๊กเปิดหม้อ เปิดหม้อมันก็จะแบบมีหม้อแล้วก็เปิดออกมาแต่ว่าไม่มีฝาไงคะ
จะมีหม้อ
มีกุ้ง
กุ้งอ่ะ กุ้งไม่หยิบ
มีกุ้งด้วยนะคะ อันนี้แบบว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรแต่ว่าเราก็จะกินหมู อืม แต่ว่ามันเป็นชื่อโจ๊กเปิดหม้อนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เปิดมัน คือเขาเอาหม้อไปลวก เอาหม้อไปย่างก่อน แต่ว่ามันก็น่าจะอร่อยนะคะ เรียกว่าอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ น่าจะอร่อยมั่วไปหมดแล้วค่ะเนี่ย <laughs> อะไรไม่ถูกแล้วค่ะ
ของคุณเอ๊ ของคุณเอ๊ ของคุณเอ๊มันเป็นอะไรคะมีเห็ดเอาอะไรจินดีอะไรดี
นะมัน ใช่ มี
อะไร
เยอะแยะไปมากเลยค่ะ มากมายมาก
มันเหมือนไม่ใช่โจ๊กนะคะ
โจค่ะ กุ้งค่ะ
มันเหมือน
กุ้งค่ะ
เป็นโจ๊กใช่ไหมคะ
โจค่ะโจแต่ว่าพักกุ้งข้างนอกอะ
เออแต่ แต่
เยอะมากข้างใน
แต่เรามองอย่างนี้เหมือนมันไม่ใช่โจ๊ก
มาอ้วกอ่ะ
แต่ว่าเราก็อร่อยนะคะ
อือฮึ
เออ เราเราทานกัน อืมมันร้อนอ่ะ พี่ชาย นี่มันโจ๊กเปิดหม้อนะฉันจะกินโจ๊กอ่ะ แต่ว่ามันร้อนอ่ะ ตอนนี้ฉันขอเป่าก่อนนะ โอ้ย ฉันต้องไปแล้วอ่ะ
ชิมบ้าง
ฉันไม่ชิมนะ ฉันต้องไปแล้วนะพี่ชายอ่ะ พี่ชาย นี่เป็นโจ๊กเปิดหม้อนะ ฉันจะไปกินละ <laughs> เออ ไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเยอะ ฉันยังไม่รู้เลยอ่ะว่ามันร้อนอ่ะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองว่ามันจะไม่ค่อยเป็นเต็มนะ เหมือนตัวเองเป็นบ้ายังไงไม่รู้อ่ะ ฉันรู้สึกดี <laughs> ฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย เออ
ลองกิน